เป็นข้าวหน้าเนื้อ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
เขาเรียกว่าข้าวหน้าเนื้อ อะไร
ไม่รู้
น้ำตาลล้านก่อนเลย
อิเตกิมัส
อิเตกิมัส
อร่อยไหม
อร่อยไหมลูก เยี่ยม
เยี่ยมเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการกินทิ้งกินขว้างนะครับเพื่อนๆ หลายเมนูที่ผ่านมาเนี่ยเราทำเมนูอาหารไทยกันมีการทำขนมกันด้วยนะครับแล้วก็คือห่างหายจากอาหารประเภทหนึ่งไปเพื่อนๆรู้ไหมเราห่างหายกับเมนูอะไรไปนั่นก็คือเมนูอาหารญี่ปุ่น วันก่อนผมไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นที่มันเป็นร้านข้าวหน้าเนื้อครับเพื่อนๆกินเรารู้สึกว่ามันไม่สะใจเลยเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะลองทำดูได้เหมือนกันนะ อาหารที่เป็นข้าวหน้าเนื้อ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็เกิดถ่ายคลิปอยู่ครับลูกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เป็นไร
ขอเข้าด้วยได้ไหม
ฮะ
ขอเข้าด้วยได้ไหม
อ่า
มา
เดี๋ยวน้องไปมานี่ก่อน
เดี๋ยว
มาหาเรา
แล้วหนูจะยุ่งหรือเปล่าลูกฮะเดี๋ยวก็เกิดถ่ายหนูจะยุ่งหรือเปล่า
เดี๋ยวหนูอ่ะให้เกิดปิดให้
มานี่ครับมานี่มา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ได้อยากจะเป็นผู้ช่วยเกอเกอเหรอวันนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขอให้มีเด็กเป็นผู้ช่วยหนึ่งคนนะครับเด็กชื่ออะไรครับวันนี้
ไป ครับ
ไปครับอ๋อโอเคเดี๋ยววันนี้กินทิ้งกินขว้างนะครับจะมีผู้ช่วยชื่อว่าน้องไปนะครับเดี๋ยวน้องไปจะมาช่วยเราทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวลองดูกันนะครับเมนูวันนี้รู้ไหมวันนี้เกอเกอทำอะไรครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เป็นอาหารญี่ปุ่นเขาเรียกว่าข้าวหน้าเนื้อ ข้าวหน้าเนื้อตัวนี้ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่ากิวด้งนะครับเพื่อนๆสูตรเนี่ยผมไปดูมาแล้วมีเชฟญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาชื่อว่าเชฟโชเขาทำออกมาแล้วไม่ยากมากนะครับ วิธีการทำนะครับเพื่อนๆไม่ยากเลยครับแต่ที่ยากก็คือตัวองค์ประกอบของมันนะครับมันมีซอสหลายตัวที่เราต้องใช้นะครับเนี่ยเห็นไหมเกิดมีใช้ซอสกี่ตัวน้องไปลองนับที่มีกี่ตัว
1 2 3 4 5 5 ตัวครับ
5 ตัวใช่ไหมครับอันนี้ด้วย6ตัวนะครับมีทั้งหมดประมาณ6ตัวนะครับเพื่อนๆวิธีการทำเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยครับ สำหรับวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้กันนะครับเพื่อนๆข้าวหน้าเนื้อนะครับเราใช้เป็นเนื้อ3ชั้นของ อเมริกานะครับเพื่อนๆและตัวต่อมานะครับผมที่เราจะใช้ก็คือ นี่
แครอท
ไม่ใช่แครอทลูกขิงครับขิงดองอันนี้อะไรครับ
อย่าเพิ่งบอกนะ
อะไรลูกดูรู้ไหม
จำไม่ได้ครับ
หัวหอมใหญ่ครับหัวหอมใหญ่นะครับลูกรู้ไหมนี่คือหัวหอมใหญ่นะครับอันนี้ล่ะ
ขิง
ถูกต้องขิงส่วนอันนี้ครับ
ผักบุ้ง
ไม่ใช่ผักบุ้งต้นหอมญี่ปุ่นต้นหอมญี่ปุ่นนะลูกคล้ายๆผักบุ้งแต่ไม่ใช่นะครับ แล้วต่อมานะครับผมอันนี้เรียกอะไรครับผม
ข้าวยังไม่สุก
ข้าวยังไม่สุกถูกต้องวันนี้เราใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆที่ผมใช้นี่จะเป็นข้าวมุเซนไมนิกาตะโคชิฮิการินะครับตัวนี้ส่วนพิเศษของมันก็คือว่าเราไม่ต้องซาวน้ำเราสามารถเอาไปหุงได้เลยนะครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวลองใช้วิธีไม่ซาวน้ำโดยใช้ข้าวถุงนี้ดูนะครับ และต่อมาส่วนที่ยุ่งยากที่สุดในการทำก็คือตัวซอสนะครับเพื่อนๆซอสมีอะไรบ้างนี่เดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะครับ ตัวแรกนะครับ อันนี้เป็นโชยุนะครับผม อันนี้เป็นตัวมิริ
มิริน
นอันนี้เป็นตัวซุปดาชิสำเร็จรูป
ซุปดาชิสำเร็จรูป
ใช่ อันนี้เป็นตัวโชยุอีกตัวหนึ่งเราใช้โชยุทั้งหมด2ตัวนะครับ
โชยุ
โชยุ
เค็ม
ตัวนี้จริงๆเราต้องใช้ไวน์ขาวแต่เผอิญผมไม่มีไวน์ขาวไว้ไวน์ vinegar หรือว่าเป็นน้ำส้มสายชูสกัดตัวนี้เอามาผสมกับน้ำได้นะครับเพื่อนๆใช้แทนตัวไวน์ขาวได้นะครับ และตัวน้ำผลไม้ตัวหนึ่งเขาให้ใช้เป็นน้ำแอปเปิลแต่เราไม่มีเราต้องใช้เป็นตัวอะไรลูก ฮะตัวอะไรรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เป็นน้ำผลไม้ผสมนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราใช้ได้ด้วยนะครับแล้วเราก็มีการใช้เกลือกับพริกไทยในการปรุงรสนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆวิธีการทำเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยอ้าวบอกเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันเลย
เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับบ๊ายบาย
ครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆสำหรับการทำข้าวหน้าเนื้อกิวด้งครับขอหุงข้าวก่อนเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้เราใช้ข้าวตัวนี้นะครับอัตราส่วนคือข้าว1ส่วนน้ำ 1.25 นะครับแต่ผมว่าเดี๋ยวผมจะใช้แค่ครึ่งหนึ่งก็พอเพราะฉะนั้นจะใช้ข้าว500กรัมนะครับส่วนน้ำก็คือ625กรัมนะครับเดี๋ยวให้น้องไปเป็นคนช่วยนะอ้าวมา โอเค
เทกี่กรัม
500กรัมครับผม500กรัม ตักข้าว500กรัม ตักใส่ลงไปในนี้
ให้ถึงเลขอะไร
500ลูกให้มันเป็นเลข500ตักทีละอันก็พอลูก 500ยัง โอเค เตรียมหุงใส่ไปเลย500 กรัม ข้าว 500 กรัมนะครับเพื่อนๆ น้ำ 625 นะครับผมน้ำเท 625
620
625 น้ำผมใช้เป็นน้ำเย็นนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเชฟโชเคยบอกว่าน้ำเย็นใช้ในการหุงข้าวอร่อยกว่า โอเค
Yes.
แล้วเอานี่เทใส่ลงไปในหม้อเลยครับผม
ไปเทใส่ในหม้อครับ
เทเลยครับผม
เทใส่ในหม้อเลยครับ
ได้6นะ
ปุ๊บเทไปให้หมดโอ้
ปิดไว้ก่อน 30 นาทีนะครับเพื่อนๆ แช่ข้าวไว้ เดี๋ยวไปทำตัวอื่นต่อกันเลย ครับระหว่างที่เรารอข้าวนะครับเพื่อนๆ 30 นาที เดี๋ยวเราจะมาทำไข่ออนเซนสำหรับกินกับข้าวหน้าเนื้อด้วยนะครับผม การทำไข่ออนเซนก็คือไม่ยากเลยเนี่ยผมต้มน้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆเอาไข่ที่อุณหภูมิห้องนะครับ เอามาใส่หม้อแล้วเอาน้ำเดือดเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ทั้งหมด 20 นาทีนะครับ จะกลายเป็นไข่ออนเซนเดี๋ยวให้น้องไปไปหยิบไข่ให้เกอร์หน่อยครับผม ไข่ที่อุณหภูมิห้องใส่ลงไปไม่ต้องตอกเอาวางไว้เฉยๆครับโอเคครับผม
ตอกเลย
นี่ วิธีการทำไข่ออนเซ็นง่ายๆ ให้ท่วมตัวไข่เลยนะครับโอเคแล้วเพื่อนๆปิดฝาทิ้งไว้ตั้งไว้ 20 นาทีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเอามาโปะในตัวข้าวหน้าเนื้อกัน อีก 20 นาทีมาเจอกัน ไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว อยู่ตรงนี้นี่ นี่นะครับเพื่อนๆ เราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำตัวน้ำซอสกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็คือจะไปทำข้าวหน้าเนื้อกันนะครับผม เดี๋ยวจะให้น้องไปเป็นคนผสมตัวน้ำซุปนะครับเพื่อนๆ ตัวแรกนะครับ ที่เราจะใช้ก็คือน้ำซุปดาชินะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำซุปดาชิที่ทำเองนะครับ สามารถใช้ตัวที่มันเป็นตัวสำเร็จรูปนะครับ ตัวนี้ได้เลยนะครับ โดยที่อัตราส่วนที่เพื่อนๆใช้นะครับ ก็คือน้ำซุปดาชิทั้งหมดเนี่ย30 กรัมนะครับ น้ำเปล่า 270 กรัมครับผม น้องไปผสมเลยครับเท น้ำซุปดาชิครับ โชยุนะครับที่เราใช้คือตัวนี้คิคุแมนโชยุนะครับผมใช้ทั้งหมด 4 ช้อนโต๊ะครับใส่เลยครับ โอเคคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันเลย ยังไม่ให้ชิมคนก่อนมิรินนะครับเพื่อนๆมิรินตัวนี้ครับ4ช้อนโต๊ะอันนี้มันจะให้ความหอม โอเคเริ่มเป็นงานแล้วเริ่มเป็นงานตัวต่อไป ที่ผมบอกว่าต้องใช้ไวน์ขาวนะครับแต่ไวน์ขาวเราไม่มีนะครับเราใช้เป็นตัว white wine vinegar นะครับแต่อัตราส่วนให้เพื่อนๆผสมกับน้ำครับ1:1เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยใช้ไอ้ตัวนี้2ช้อนโต๊ะน้ำ2ช้อนโต๊ะครับ ใส่ ผสมคนให้เข้ากันคนให้เข้ากันเลย น้ำแอปเปิลไม่มีนะครับเพื่อนๆผมใช้เป็นตัวน้ำเบอร์รี่ผสมนะครับตัวนี้ใช้ทั้งหมด4ช้อนโต๊ะเช่นกัน โอเค ผสมครับ ผสมต่อไป ตัวต่อไปนะครับเพื่อนๆหอมมากตัวนี้อะไรเนี่ยรู้ไหม
กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ไม่รู้ครับ
เอาชิม อะไรลูก นิดเดียวพอ อะไร
ไม่รู้
น้ำตาลไม่รู้รสเหรอน้ำตาลเนี่ย2ช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลเพื่อดับกลิ่นคาวของตัว เนื้อสัตว์นะครับน้ำขิงนะครับ1ช้อนชา
ไปกินไหม
ขิงไหมนี่ ครับ คนไป และนี่เป็นโชยุตัวที่2นะครับผมที่เราใส่เข้าไปโชยุตัวนี้นะครับใช้ทั้งหมดครึ่งช้อนชา โอเค และในส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับเพื่อนๆเราใช้เกลือนิดหน่อย พริกไทยนิดหน่อยแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยนะครับประมาณหยิบมือหนึ่งนะครับแล้วก็คือใส่ลงไป
น้ำเกลือหรือว่าอะไร
เกลือครับเกลือพริกไทยแล้วก็ผงชูรส คนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะครับเพื่อนๆข้าวย่างนี่นะครับเพื่อนๆส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปทำข้าวหน้าเนื้อด้วยกันข้างหลังเลยอ้าวไปเลย เดี๋ยวข้าวหน้าเนื้อทำยังไงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะครับ ไฟแรงนะครับแล้วจากนั้นเพื่อนๆเอาตัวน้ำซอสนะครับใส่ลงไป จากนั้นเพื่อนๆเอาตัวหอมใหญ่ เด็กหิวนะครับไปกินขนมเลยนะ เอาหอมใหญ่ใส่ลงไปนะครับเพื่อนๆ บ้าบอจริงเลย ครับ แล้วจากนั้นนะครับเพื่อนๆเอาเนื้อใส่ลงไปเลยนะครับ ผมลืมบอกไปผมใช้เนื้อวัวทั้งหมดเนี่ยประมาณ200 กรัมนะครับเพื่อนๆ
ตอนนี้เด็กทำ
ป่วน
ป่วนแล้วครับตอนนี้ดูสภาพ
โอเคแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ปล่อยให้มันเดือดก่อนนะครับแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะปรับเป็นไฟกลางกัน พอปรับเป็นไฟกลางปุ๊บเนี่ยครับเพื่อนๆต้มอีกประมาณ5นาทีนะครับโดยที่เพื่อนๆหมั่นช้อนไอ้ตัวฟองของมันออกด้วยนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆดูมันจะมีฟองของเนื้อออกอยู่ในนี้ครับ ตัวนี้นะครับก็คือช้อนฟองออกเราไม่อยากให้มันมีไขมันตัวนี้อยู่ น้ำซุปมันจะไม่อร่อย พยายามช้อนออกให้หมดนะครับแล้วอีก5นาทีเรามาเจอกันครับผม5นาทีแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราดูกันว่ามันได้ เหมือนโยชิโนยะไหมเอ่ย เดี๋ยวผมลองชิมดู ขอชิมก่อน รสชาติใช้ได้แล้วนะครับ ใส่เลยแล้วเดี๋ยวเราคือไปจัดจานใส่ข้าวแล้วไปจัดหน้าพร้อมกันครับผม ครับ ครบ20นาทีแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆเอาตัวไข่ออนเซ็นของเราเนี่ยที่มันแช่อยู่นะครับผมเอามาน็อกน้ำเย็น ทิ้งไว้นะครับ ครับเดี๋ยวข้าวได้หรือยังเดี๋ยวเรามาดูครับเพื่อนๆ ได้แล้วนะครับตามสูตรข้าวญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆเขาให้แบ่ง4ส่วน ปุ๊บ แล้วคลุกให้ทั่วนะครับ เพื่อให้มันระอุเท่ากัน ตอนนี้นะครับเพื่อนๆข้าวได้แล้วนะครับเนื้อได้แล้วนะครับไข่ออนเซ็นได้แล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยครับเพื่อนเดี๋ยวไปเจอกันตรงที่เคาน์เตอร์เลย
ไปเลย action
เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค ครับผม จับดีๆนะครับ โอเคพอแล้วครับใส่ ขิงดองใส่ฝั่งนี้ แล้วก็ไข่นะครับเพื่อนๆ
ตอกไข่
ได้ไหม
ให้เกิด
มาเกลือแกะดีกว่าลูก โอ้ อาจจะสุกไปหน่อยนะครับเพื่อนๆอาจจะสุกไปหน่อยครับ
ไม่เป็นไร
แสดงว่าตอนที่ผมน็อกน้ำแข็งเนี่ยอาจจะน็อกนานไปหรือไม่ก็คือตอนต้มเนี่ยเราอาจจะต้มนานไปนิดนึงอะครับเพื่อนๆไข่มันเลยไม่เป็นลาวา ก็เป็นข้อระวังนิดนึงนะครับแต่ยังไงเราก็ทานได้เหมือนกัน
ก็เสร็จไปแล้วนะครับ กับ
กับข้าวหน้า
ข้าวหน้า
เนื้อ
เนื้อ
กิวด้ง
กิวด้ง
ครับผม
ขอจบเพียงแค่นี้
เดี๋ยวสิลูกยังไม่ได้บอกให้เพื่อนๆเขากดอะไรนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องกินทิ้งกินขว้างด้วยนะครับ
ให้กับช่อง ทำงานเป็นมากนะครับแต่ยังไงนะครับกับข้าวหน้าเนื้อจานนี้นะครับเทนด้งต้องขอขอบคุณสูตรจากเชฟโชด้วยนะครับถ้าไม่ได้สูตรเชฟโชเนี่ยเราก็อาจจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม
ถึงจะทำไม่สำเร็จแต่ว่าเราก็ยังมีใจสู้นะครับ
โอเคแต่ถามว่าอร่อยหรือไม่เดี๋ยวชิมก่อนต้องชิมนิดนึงนะ ทีละคนนะครับ หลานก่อนเลย
อิเตกิมาส
อิเตกิมัส
อร่อยไหม
อร่อยไหมลูก เยี่ยม อิเตกิมัส
แซ่บแซ่บ
ถ้างั้นขอลาไปกับพี่นี้บ๊ายบาย คนเรียบนี่เข้ากันหรือยังครับลูกเข้าแล้วเนาะ
เข้าแล้วครับ
เข้าแล้วโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหลังกัน
เล
เลย
ย
มี energy หน่อยลูก
สองสองสอง
เอาใหม่เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหลังยังไงกัน
เลย